สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระแก้ว เขตอำเภออรัญประเทศทุกท่านครับผมนายประสาน เลือดทหาร ผู้อำนวยการโรงเรียนอรัญประเทศผู้สมัครกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระแก้วเบอร์3เขตอำเภออรัญประเทศ ผมขออนุญาตแนะนำประวัติส่วนตัวและแนวคิดหลักการนโยบายการทำงานให้สมาชิกได้ทราบสักนิด ผมบรรจุรับราชการครั้งแรกที่โรงเรียนทัพยาพิทยาเมื่อปีพ.ศ. 2529 และเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการ เป็นรองผู้อำนวยการโรงเรียนทัพยาพิทยา จากนั้นได้มีโอกาสเข้าสู่ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนนิคมสงเคราะห์1อำเภออรัญประเทศเมื่อปีพ.ศ. 2548 และเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนทัพราชวิทยาเมื่อปีพ.ศ. 2552 ปัจจุบันผมดำรงตำแหน่ง ผู้อำนวยการโรงเรียนอรัญประเทศ ผมมีประสบการณ์การทำงานและมีบทบาทเป็นคณะกรรมการต่างๆที่ได้รับมอบหมายนอกเหนือจากการบริหารงานในโรงเรียนอาทิ กรรมการกตปนของสพม.7 กรรมการสกสคของจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานคณะกรรมการกลุ่มเครือข่ายส่งเสริมประสิทธิภาพโรงเรียนมัธยมศึกษาจังหวัดสระแก้ว และเป็นประธานกรรมการสหวิทยาเขตปินมาลา ผมมีผลงานและมีรางวัลต่างๆที่ได้รับจากการปฏิบัติหน้าที่ อันเป็นเครื่องหมายการันตีถึงคุณงามความดีและประสบการณ์การทำงาน ด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจด้วยความรู้ความสามารถด้วยความตรงไปตรงมากล้าคิดกล้าทำซึ่งมีหลักการคือนำประโยชน์ให้เกิดกับองค์กรทุกครั้งที่ได้รับมอบหมายด้วยดีเสมอมา จึงเป็นสิ่งที่ผมอยากจะนำประสบการณ์ความรู้ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลที่มีใจมุ่งมั่นตั้งใจและคุณธรรมที่มีอยู่ในตัวผมนี่ มาทำประโยชน์ให้เกิดกับการทำงานในการอาสามาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระแก้วในครั้งนี้ ขอโอกาสผมบ้างเพื่อสร้างการเปลี่ยนแปลงกับการทำงานที่ถ้าผมมีโอกาสได้รับนั่นคือ1วาระ2ปีที่ผมขออาสาทำหน้าที่เป็นคณะกรรมการสหกรณ์จะทำหน้าที่สมบูรณ์แบบที่สุดด้วยความตรงไปตรงมากล้าคิดกล้าทำเพื่อประโยชน์แก่สมาชิกสหกรณ์ออมทรัพย์ครู ถือเป็นสถาบันที่สำคัญทางการเงินของบุคลากรทางการศึกษาของครู ที่พวกเราต้องช่วยกันให้ครูและบุคลากรอยู่อย่างสมศักดิ์ศรีผมไม่อยากต้องเผชิญกับปัญหาทางการเงินอันเนื่องมาจากการดำเนินการที่ผิดพลาดของคณะกรรมการ การดำเนินงานที่มองแค่ประโยชน์ของกลุ่มพวกพ้องของกรรมการที่ทำงาน จึงอยากให้เกิดการทำงานที่โปร่งใสเห็นประโยชน์แก่ส่วนรวมมากกว่า ไม่ได้มองมุ่งเห็นประโยชน์แต่กลุ่มพวกพ้องจนเกิดคำพูดที่ว่าสากรสากันสากู ต้องยอมรับว่าในการทำงานของสหกรณ์ตั้งแต่เริ่มก่อตั้งมาสหกรณ์นั้นมีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีผลงานที่ต้องยอมรับว่าดี ทุกคนชื่นชอบ มีรูปแบบมีกิจกรรมที่หลากหลาย ช่วยให้สมาชิกเกิดความพึงพอใจ และได้รับการยอมรับมาอย่างต่อเนื่อง แต่มาระยะหลังๆ การทำงานของสหกรณ์ออมทรัพย์ครูเริ่มถึงจุดอิ่มตัว การพัฒนาเริ่มลดน้อยลง มีช่องที่ให้เห็นว่าเราต้องช่วยกันเติมเต็มให้สมบูรณ์ สมาชิกสหกรณ์ที่พวกเราได้คัดเลือกส่งเข้าไปเป็นตัวแทนเป็นคณะกรรมการ เริ่มเป็นชุดเดิมๆกลุ่มเดิมๆการทำงานหรือแนวคิดต่างๆ จึงเกิดเป็นรูปแบบเดิมๆทำให้พวกเรานั้นยังไม่รับผลประโยชน์ที่สมบูรณ์ที่สุด เริ่มเป็นหนทางของการผูกขาดของกลุ่มเดิมๆในการทำงาน ไม่ได้มองถึงปัญหาของสมาชิกหรือประโยชน์ของสมาชิกอย่างถ่องแท้ ด้วยความเก่าประสบการณ์ที่รู้ช่องปัญหาช่องโหว่ทำให้เกิดการเห็นช่องทางหรือลู่ทางในการแสวงหาผลประโยชน์ได้ เราจึงควรเปลี่ยนกันเข้าไปร่วมกันเรียนรู้การทำงานของสหกรณ์ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ให้สหกรณ์เกิดความมั่นคง ก้าวไกล สมศักดิ์ศรีสหกรณ์ออมทรัพย์ครูจังหวัดสระแก้ว ถ้ายังเป็นกรรมการชุดเดิมๆแน่นอนครับคำว่าสหกรณ์สหกันสากูสหกรณ์จะกลายเป็นของสากูคือของฉันคนเดียว ผมจึงมีความหวังว่าขอโอกาสผมบ้างเพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลง ขอให้ได้ทำหน้าที่กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูสักหนึ่งวาระ2 ปี จะขอนำความรู้ประสบการณ์ที่มีอยู่คุณธรรมความดีที่ผมเชื่อว่าจะมีส่วนช่วยพัฒนาให้สหกรณ์นั้นมีความเจริญก้าวหน้า และสามารถรักษาผลประโยชน์ของสมาชิกได้มากที่สุด ผมประสาน เลือดทหาร ผู้สมัครเบอร์ 3 ขออาสาทำหน้าที่กรรมการสหกรณ์ออมทรัพย์ครูอำเภออรัญประเทศ เราต้องมาช่วยกันสร้างสรรค์ให้สมาชิกสหกรณ์ทรัพย์ครูมีเกียรติมีศักดิ์ศรี มีหนี้ก็ต้องมีใช้อยู่ได้อย่างสบายหนี้ต้องหดหายไปตามกาลสวัสดีครับ